น่าจะเหมือนจะไม่พอ
เม็ด อูนี่ไม่พอบอกได้ไหมคะ
อ่ะ
เอ่อต้องต้องคุยกับเชฟแล้วครับ
น่าจะหมด
อ่า
เชฟจ้ะ
<laughs>
เชฟจ้ะ
เชฟครับ
ไม่มีอะไรจ้ะ
วันนี้พี่หมอโอ๊คมาทำให้นะคะ
อุ้ย
เหมือนนะเหมือนไหม
เหมือน
เชฟเหมือนหมอโอ๊คไหม พี่โอ๊คสวัสดีค่ะพี่โอ๊ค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 น้องน้ำสวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
เหมือนมาก
สวัสดีพี่โอ๊ค
เหมือนมากเหมือนหมอโอ๊คมาก
พี่โอปอเลี้ยงอลินอลันอยู่เหรอ
อะไรนะ
อลินอลัน
ไม่เด
อืม
เดียว
มึงเด้อมึงเด้อ
หาเล่นเด้อ
ขอเราเปิดใจให้อีกสักหนึ่ง
ชีน่าก็ลองเปิดใจ
เออเฮ้ยชาลอตมึงก็ซื้อเลย
เจที เจที
อืม อร่อย อ่ะแต่ลอง
โอเคไม่เอา น้องว่างั้นพี่ก็ว่างั้น
ขออนุญาตนะครับ
ชาลอตอย่าเยอะ เยอะนะจริงเชื่อ
เจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อย
มันเลยลูกนา
ชาลอตแม่ใส่ยำไม่แล้วเรา
อืม what
อาจารย์เป็น
ดี
ตัวไหน
อืม
เพราะตัวนี้เป็นโชยุปกติเลยครับ
แต่แอบแบบ ข้าวนิดนึง
เหมือนที่เราทานกันในจานเล็กๆนี่เลย
ฟินไหม
ถ้าเราขนาดนั้นก็
ไม่เลย
ขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้ดีกว่า
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวไหน
สับ
อ่ะตัวนั้นจะเป็นอ่า lobster ครับเป็น
อืม
spicy lobster ครับ
อืม
ชมพู่
จ๋า
ฟ้ายังเอาคำนี้เอาเหมือนกัน
อ๋อที่จริงแล้วจะมีฝั่งใครฝั่งมันนะครับผมตัวซูชิจะมีเหมือนกันครับ
ขอ
อย่าแย่งกันนะครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ
ขอโทษค่ะ
พี่เขาบอกว่าไม่
โอ๊ยโอ๊ยเข้าแตก
ที่เราไปเมื่อกี้มันทำอะไร
อืม
อย่าง
ไม่รู้เลย
โอนิกิ
อย่าง
จำปา
ริ
อย่างมา
โอนิกิริ
ฝังกันได้ไหมน้องน้อย
อูนิกินี่คือจะหมดแล้วค่ะ
เมน สุด
เจ๊ลองชิมก็ได้นะเผื่อแบบ
ยิ่งใหญ่เวอร์
เผื่อชอบ
ๆชา
อยากแปลงร่าง
ร้อยแล้ว
อืม
มากกินยัง
ร้อย
ไม่ตอนถอนยางลมชาก็ชนะมาแล้ว
อร่อยไหม คือกินได้แต่ห้ามหายใจออกอ่ะ
ไปถึงที่เหนียว
ไม่เอาหรอกแค่ ให้พี่ฟ้ากินดีกว่า
อันนั้นยำหรือเปล่า
ต้องใส่
น่าต้องเอาฝั่งเนี้ยเออเนี่ย
จ๋าใส่อะไรก็ได้
อืม
ใครไม่ถนัด
กินอันนี้
ใครไม่ถนัดปลาดิบแม่มีแค่หมูไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม
อืม
คือใส่นี่เสร็จแล้วก็วาง
อืม
เชียงใหม่
โอ้
ใส่จานมาเลยลูก
อันนี้พอ
เดี๋ยวมียำแซลมอนมา
อืม
แม่สั่งไข่
แอะนี่พี่ไป
ไม่อยากคุยกับใครแล้ว
หรือไม่อาจารย์นี้มาค่ะ จัดไป
แล้วก็ใส่พวกนี้ได้ไหม
ขอบคุณครับ
เย้ ตามชอบ
อืมตามชอบ ไข่ทูน่าสับก็อร่อย
นี่ไม่เหนียวนี่ เป็นปลาดอง
ใส่หมดอ่ะ
อันนี้จำไม่ได้อะเหลืองอะไรอร่อย
แต่ที่หุบบ้านเราไม่มี
แต่ใส่หมดไม่รู้เรื่อง
จัด ห่อกลับบ้านไหมขอถุงเขาหน่อย
ไม่รู้ไม่สน
พี่เมย์ถุงแกงไหมคะ
ไม่รู้ไม่สนใจอะไรคะฮะ
มีถุงแกง
ขอถุง
ขอถุงแกง
ห่อกลับบ้าน
ฝากพ่อฝากแม่
ขออูนิฝั่งนั้นหน่อย
อืมคุณอยู่ฝั่งนั้น
ไส้อั่วก็น่าสนอยู่นะ
อันนี้อะไรนะพี่
อืม อืมหอมเนาะ
ตรงกลางนี่จะเป็นพวกดองครับ เอาไว้
ขอบคุณนะ
ทานแก้เลี่ยน
อยากชอบนะแต่ไม่ได้ว่ะ
ข้าวผัดครบทุกอันแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้อะ
ว้ายเปิดใจ
หมดเลย เปิดใจนะ
ไม่แดกเอา
ว้าย
หนูก็เอาจานมาใกล้ๆพี่
ใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ถ้าพี่ชอบ
ที่ชอบ
ไม่ไข่หวานก็ไม่ได้
เห็นทุกคนกินแล้วมันน่ากินมากเลยอะ
หลายรอบนะ
อันนี้อะไรสับปะรดเหรอ
ไม่ใช่ มันอร่อยมากเลยมันคืออะไรอ่ะพี่
ทูน่ากับคาเวียร์ค่ะ
พี่ลี
รสดำกับคาเวียร์
ไม่อยากคุยกับใครแล้ว
อันนี้